สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสุขใจวัยเก๋า ช่องเล็กๆ ที่ตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อผู้สูงวัยทุกท่านค่ะ ที่นี่เราจะมาแบ่งปันทั้งความรู้ เคล็ดลับง่ายๆ และกำลังใจ ที่จะช่วยให้ชีวิตในวัยเกษียณของเราเต็มไปด้วยความสุขและความแข็งแรง นี่เป็นตอนแรกของช่องนะคะ เลยอยากเริ่มต้นด้วยเรื่องที่สำคัญมากๆ กับผู้สูงวัยทุกท่าน นั่นก็คือ เมื่อสูงวัย กล้ามเนื้อน้อยต้องป้องกันอย่างไร เพราะหลายท่านอาจสังเกตแล้วว่า ช่วงหลังๆ รู้สึกว่า เดินช้าลง แขนขาไม่มีแรง ขึ้นบันไดก็เหนื่อยง่าย บางทีลุกนั่งจากเก้าอี้ยังลำบาก เรื่องเหล่านี้ไม่ใช่แค่ธรรมดาของวัยนะคะ แต่เป็นสัญญาณที่บอกว่า เรากำลังสูญเสียกล้ามเนื้อไปทีละน้อย ซึ่งถ้าไม่ดูแลตั้งแต่ตอนนี้ อาจทำให้การใช้ชีวิตประจำวันยากขึ้นในอนาคต ข่าวดีคือ ถึงจะอายุ 60 70 หรือ 80 ปี ร่างกายเราก็ยังแข็งแรงขึ้นได้เสมอค่ะ ขอเพียงเรารู้วิธีดูแลที่ถูกต้อง ทำไมผู้สูงอายุต้องใส่ใจเรื่องกล้ามเนื้อ หลายท่านอาจสงสัยว่า กล้ามเนื้อน้อยมันมีผลอะไรกับชีวิตเรามากนักหรือ จริงๆ แล้วกล้ามเนื้อเปรียบเสมือนเครื่องยนต์ของร่างกายค่ะ ถ้ากล้ามเนื้อแข็งแรง เราจะเดิน ลุก นั่ง ทำงานบ้านได้อย่างมั่นใจ แต่ถ้ากล้ามเนื้ออ่อนแรง ชีวิตประจำวันก็จะลำบากขึ้นทีละนิด เช่น ต้องใช้เวลานานกว่าจะลุกจากเก้าอี้ เดินไปตลาดก็เหนื่อยง่าย หรือบางทีสะดุดหกล้มง่ายขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น การมีกล้ามเนื้อน้อยยังทำให้เราเสียความมั่นใจ บางท่านเคยทำอะไรได้เอง แต่พอเริ่มทำไม่ได้ ก็รู้สึกพึ่งพาตัวเองน้อยลง กลายเป็นกังวล หรือไม่อยากออกไปเจอผู้คน ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพใจด้วยค่ะ การออกกำลังกายง่ายๆ ที่บ้าน ถ้าอยากป้องกันกล้ามเนื้อลดลง วิธีที่ดีที่สุดก็คือการออกกำลังกาย แต่ไม่ต้องคิดว่าต้องวิ่ง ต้องยกน้ำหนักนะคะ จริงๆ แล้วแค่ขยับร่างกายเป็นประจำก็เพียงพอแล้ว ท่าง่ายๆ ที่อยากแนะนำคือ นั่งลุกจากเก้าอี้ นั่งลงบนเก้าอี้ หลังตรง เท้าวางพื้น ลุกขึ้นช้าๆ โดยไม่ใช้มือยัน นั่งกลับลงมา ทำซ้ำ 10 ถึง 15 ครั้งต่อวัน ท่านี้เหมือนการฝึกให้เราลุกนั่งได้มั่นใจ ลดโอกาสหกล้ม ยกขาเตะตรง นั่งบนเก้าอี้ นั่งหลังตรง แล้วยกขาขึ้นทีละข้าง ค้างไว้ 3-5 วินาที แล้วค่อยๆ วางลง ทำสลับกัน 10 ครั้งต่อข้าง ท่านี้ช่วยเสริมต้นขา เวลาเดินหรือขึ้นบันไดจะเบาสบายขึ้น กำมือแบมือ กำมือแน่นๆ ค้างไว้ 3 วินาที แล้วค่อยๆ แบออก หรือใช้ลูกบอลนิ่มๆ บีบเล่นก็ได้ เหมาะสำหรับคนที่มืออ่อนแรง ช่วยให้หยิบจับสิ่งของได้มั่นใจขึ้น เดินรอบบ้าน เดินช้าๆ 10-15 นาทีต่อวัน ถ้าเหนื่อยก็พักได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบ การเดินเป็นการออกกำลังกายที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เพราะช่วยทั้งหัวใจ ปอด และกล้ามเนื้อ สิ่งสำคัญที่สุดคือ ไม่ต้องหักโหม ค่อยๆ เริ่มทีละนิด แต่ทำทุกวันจะเห็นผลชัดเจน โภชนาการที่ช่วยเสริมกล้ามเนื้อ อาหารก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้เรายังมีกำลังสร้างกล้ามเนื้อค่ะ สิ่งที่ควรเน้นคือ โปรตีน เช่น ปลา ไข่ เต้าหู้ นมถั่วเหลือง เนื้อไก่ไม่ติดมัน โปรตีนคือวัตถุดิบหลักในการสร้างกล้ามเนื้อค่ะ ผักและผลไม้ เพิ่มวิตามินและใยอาหาร ทำให้ระบบย่อยและร่างกายทำงานได้ดี ธัญพืชและคาร์โบไฮเดรตดีๆ เช่น ข้าวกล้อง มันเทศ ขนมปังโฮลวีต ให้พลังงาน ทำให้เราไม่เหนื่อยง่าย น้ำ ผู้สูงวัยหลายท่านดื่มน้ำน้อย เพราะไม่ค่อยกระหาย แต่จริงๆ ควรดื่มวันละ 6-8 แก้ว เพื่อให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดี สิ่งที่ควรลดก็คือ อาหารแปรรูป เค็มจัด มันจัด เพราะจะทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย เครื่องดื่มหวานจัด เช่น น้ำอัดลม หรือชากาแฟที่ใส่น้ำตาลเยอะๆ อย่าลืมว่าเราไม่ต้องกินเยอะกว่าคนหนุ่มสาว แต่ต้องกินให้ครบและพอดีค่ะ การเริ่มต้นไม่มีคำว่าสาย หลายท่านอาจนึกในใจว่า อายุขนาดนี้แล้วจะเริ่มต้นยังไงไหว แต่ความจริงคือ ร่างกายเราไม่เคยสายเกินไปที่จะดูแลค่ะ ไม่ว่าท่านจะอายุ 60 70 หรือแม้แต่ 80 ปีขึ้นไป กล้ามเนื้อก็ยังตอบสนองต่อการออกกำลังกายและอาหารที่ดีได้เสมอ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราค่อยๆทำวันนี้ วันละนิด อีก 1 เดือน เราจะลุกนั่งได้ง่ายขึ้น อีก 3 เดือน เราจะเดินได้ไกลขึ้น ไม่เหนื่อยง่าย อีก 6 เดือน เราอาจจะกลับมาทำสิ่งที่เคยทำแล้วเลิกไปได้อีกครั้ง เช่น ทำสวน ทำครัว หรือออกไปเดินเล่นกับเพื่อนๆ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความฝันนะคะ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง แค่เราเริ่มต้นและให้เวลากับร่างกาย วันนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่า เมื่ออายุมากขึ้น กล้ามเนื้อมักจะค่อยๆลดลง แต่เราป้องกันได้ด้วย 2 วิธีหลักๆ คือ วิธีที่ 1 คือการออกกำลังกายง่ายๆที่บ้าน เช่น ลุกนั่งจากเก้าอี้ ยกขาเตะตรง กำมือแบมือ เดินรอบบ้านวันละนิด วิธีที่ 2 คือการกินอาหารที่เหมาะสม เน้นโปรตีน ผัก ผลไม้ ดื่มน้ำให้เพียงพอ และลดอาหารแปรรูปหรือหวานจัด ถ้าเราดูแลทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกัน เราจะได้กล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้น เคลื่อนไหวได้สะดวกขึ้น และที่สำคัญคือใช้ชีวิตประจำวันอย่างมั่นใจ สุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยค่ะ มันเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆที่เราทำได้ทุกวัน วันนี้เราอาจจะเริ่มต้นด้วยการลุกนั่งจากเก้าอี้ 5 ครั้ง พรุ่งนี้อาจจะเพิ่มเป็น 7 ครั้ง สัปดาห์หน้าเป็น 10 ครั้ง และในไม่ช้า ท่านจะเห็นว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นจริงๆ ขอเป็นกำลังใจให้ผู้สูงวัยทุกท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าท่านจะอายุเท่าไหร่ สุขภาพดี เราสร้างได้ด้วยตัวเอง ถ้าท่านชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องสุขใจวัยเก๋าไว้นะคะ เพราะเรายังมีทั้งเคล็ดลับออกกำลังกายง่ายๆ เมนูสุขภาพ และกำลังใจดีๆสำหรับทุกท่านอีกมากมายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ สุขใจไปด้วยกันในวัยเก๋านะคะ